การ ใช้งาน Microsoft Excel สำหรับการทำงานสำนักงานนะคะ ก็เนื้อหาก็คร่าวๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะการสร้างตารางคำนวณนะคะการใช้สูตรคำนวณการใช้ฟังก์ชันนะคะแล้วก็การสร้างฐานข้อมูลบน Excel นะคะการเรียงลำดับการค้นหาด้วยคำสั่งฟิลเตอร์นะคะแล้วก็จะมีการสร้างกราฟด้วยนะคะอันนี้ในช่วงเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะถ้าเวลาเหลือเราก็จะเพิ่มเติมเนื้อหาหรือว่าให้ทำแบบฝึกหัดทบทวนคำสั่งต่างๆนะคะตอนนี้ทุกคนก็คงจะเข้าไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยนะคะก็เปิด Microsoft Excel ขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกท่านก็เปิด Excel เข้ามาวันนี้เราจะใช้ Microsoft Excel นะคะก่อนอื่นนะก็แนะนำนิดนึงแล้วกันนะว่า Microsoft Excel นี่ก็เป็นโปรแกรมประเภท Spreadsheet ใช่ไหมคะเป็นตารางคำนวณซึ่งเป็นหนึ่งในโปรแกรม Microsoft Office นะคะถ้าเผื่อเป็นพวกเกี่ยวกับเอกสารทำหนังสือทำจดหมายเวียนอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ Microsoft Word ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นการนำเสนอเราก็อาจจะใช้พวก PowerPoint นะคะหรือว่าทำเป็นอินโฟกราฟิกอะไรพวกนี้นะคะก็จะใช้ PowerPoint ก็จะถนัดหรือว่าจะเหมาะสมกว่านะคะแต่สำหรับโปรแกรม Microsoft Excel ของเราที่บอกว่าเขาจะเก่งทางด้านการคำนวณใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นตารางอิเล็กทรอนิกส์นะที่มีขนาดใหญ่โตมหึมามากนะคะหรือว่าเป็น spreadsheet นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองนะคะจริงๆแล้วการทำงานใน Microsoft Excel เนี่ยเราทำงานปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ Microsoft Excel ได้นะแม้กระทั่งทำเอกสารทำอะไรพวกนี้นะคะบางครั้งเราจะต้องการคำนวณในเอกสารนั้นเราอาจจะทำใน Excel ก็ได้แล้วก็ค่อยเอาเส้นตารางออกนะคะมันก็จะเป็นเหมือน Microsoft Word เลยหรือว่าจะแทรกรูปภาพนะหรือคำนวณออกมาเสร็จเรียบร้อยเราอาจทำเป็นรูปกราฟหรือว่าเป็นพวกแดชบอร์ดง่ายๆหรือว่าเป็น Pivot Table พวกนี้ก็สะดวกนะคะเพราะฉะนั้น Excel ที่ทำได้เยอะแยะมากมายนะวันนี้เราก็เลยมาแนะนำการใช้ Microsoft Excel ในส่วนของพื้นฐานหรือว่าเบื้องต้นนะคะการใช้งานสำหรับการทำงานสำนักงานวันนี้ถ้าอบรมเสร็จเรียบร้อยนี่ก็คงจะใช้งานได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยนะคะว่า ในส่วนของ Excel ตอนนี้ทุกท่านก็ รู้สึกว่าจะมีบุคลากรมาด้วยใช่ไหมคะนอกจากนิสิตแล้วนะเห็นว่าจะต้องมีบุคลากรมาด้วยก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะตอนนี้นะคะ คิดว่าทุกท่านก็คงจะเข้าไปสู่ Microsoft Excel เรียบร้อยการเข้าสู่ Microsoft Excel นะคะ สามารถที่จะทำได้หลายวิธีนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเวลาที่เราจะเข้าใช้งานนะอันนี้เขาบอกว่าวิธีแรกนะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น shortcut อยู่บนเดสก์ท็อปใช่ไหมคะเราก็ double click เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะหรือเราอาจจะไปคลิกที่ปุ่ม Start ด้านล่างบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปค้นหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Microsoft Excel แล้วก็เปิดขึ้นมาได้นะหรือแม้กระทั่งบางครั้งนะคะเราไปเจอไฟล์ที่เป็นนามสกุลของ Excel ที่เป็น XLSX อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาเขาก็จะเปิด Microsoft Excel ขึ้นมาได้เลยนะตอนนี้เราก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูนิดนึงแล้วกันนะ